ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 12 นะครับมกราคม 2567 นะครับ ก็ เพิ่งถึงนะครับนี่ เสื้อนะครับจากก๊วนไก่เก่งนะครับ ก็เรามาเปิดดูเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ผมส่งมาให้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เพิ่งถึงเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ดูครับ นี่ครับผม L นะครับหนึ่งตัว L นะครับ L L L XL นะครับ XL 2XL 3XL นะครับนี่ตัวสุดท้ายน่าจะคมๆนะครับ 3XL เอามาดูกันครับ เนื้อผ้านะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนะครับ ว้าวนี่นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ
โอ้ยอยากได้เด้
เนื้อผ้านิ่มมากนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ
กรรไกร ฮะ กรรไกรนี่แม่สิตัดอันนั้นออกก็บ่มีเสีย
ใส่ทับกันไปเลยนะครับน่าจะพอดีนะครับ
โอ้รอแท้
เลยครับ นี่นะครับผม สวยครับอันนี้ด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลัง
อันหลัง
พอดีครับผม 3XL นะครับไม่รัดมากนะครับผมอ้วนเองนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมสวยมากนะครับ10ตัวแรกนะครับขอบคุณครับ